กระบี่มือหนึ่ง
สนับสนุนโดย ดูเม็กซ์ดูโกร
แชมพู Total Repair 5 จาก L'Oreal Paris
เธอเป็นไงเปียเป็นไงเฮ้ยเท่เปล่าโอ
เฮ้ย ตัวเฮีย ส้วยอะตัวเฮียเฮ้ยแต่ว่าต้องเจ็บแน่เลยอะไรแบบนี้ต้องเจ็บแน่เลย
ย ไม่เจ็บเลยเปียนะ ง่ายๆเลยเดินเข้ามาในร้านปุ๊บนะเลือกลายเสร็จปั๊บ10 นาทีเสร็จเลยเป็นอย่างนี้เลยเท่ไหมฮะคุณผู้ชม
บ้าเหรอตัวเฮียลายสักเนี่ยนะแล้วลายแบบนี้ด้วย10 นาทีไม่มีทางเป็นไปได้อะค่ะ
เดี๋ ยวฉันบอกแกตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าฉันไปสักมาไม่ใช่นี่สติกเกอร์ไงสติกเกอร์ tattoo ไงเห็นไหม
อ๋อ
เข้ามาหน้าผมไหมฮะนี่ ลายเสือฮะ
อันนี้จริงก็ไม่น่ามองไว้สูงเลยนะคะตัวเฮียของเราคงไม่ต้องไปสักหรอกนะคะ
อ้าวดูถูกดูถูก
แต่ว่าไปเนี่ยคะวันนี้เนี่ยที่ปอเปี๊ยะจะพาตัวเฮียและคุณผู้ชมไปพบเนี่ยก็ไม่พ้นกับเรื่องสักๆนี่หรอก
เหรอ
เราจะพาไปพบกับช่างสักฝีมือดีค่ะเขาจะมาโชว์ลวดลายนะคะให้เห็นกันแบบจะๆไปเลย
จริงป่ะเปียะฝีมือดีแน่นะ
จริง ใช่
แล้วลายสักนี่นะก็มีหลายรูปแบบหลายสไตล์นะตัวเองเคยศึกษามาบ้างนะแล้วก็คิดไว้นะว่าถ้าเจ๋งจริงๆเนี่ยนะอยากสักลายแบบนี้เลยขึมๆขลังๆโหดๆฮะ
จุก ใช่ โอ
แบบนี้เลย
้ <laughs> ไอ้ที่มึมๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
สักปั๊บเดินร้องอย่างนี้เลย
ลายที่ตัวเฮียพูดเนี่ยนะเขาเรียกว่า old school ค่ะลายนี้นะคะช่างที่สักเนี่ยต้องมีความชำนาญความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะและวันนี้นะคะช่างที่เราจะพาคุณผู้ชมไปพบในวันนี้เนี่ยเขาเก่งและเขาถนัดเรื่องนี้ลายนี้โดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ
ชื่ออะไรฮะช่างนี้
ชื่อคุณแอปเปิลค่ะ
ถ้าคุณแอปเปิลนี่เก่งจริงๆนะเปียนะเดี๋ยวตัวเฮียนะจะไม่สักเฉพาะตรงอย่างนี้แล้วเล็กไปเดี๋ยวตัวเฮียนี่บอกได้คำเดียวเลยครับกลางหลังครับ
ค่ะ อ่ะ กลางหลังเหรอ
กลางหลังเลยฮะ
พูดแล้วนะคะ
พูดแล้วครับ
ไม่คืนคำนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูว่ากลางหลังจริงหรือเปล่านะคะแต่ตอนนี้คุณแอปเปิลรอเราอยู่แล้วที่พัทยาค่ะ
ช่วงมือหนึ่งในดวงใจ
ถ้านึกถึงเมืองท่องเที่ยวที่ใกล้กรุงเทพ หลายคนคงนึกถึงพัทยา และไม่ใช่เพียงแค่คนไทยนะครับ แต่ชาวต่างชาติส่วนใหญ่ก็เลือกจะมาที่นี่ นั่น นู่น แล้วก็นี่ โอ้โห ดูคนนี้สิครับ แทบมองไม่เห็นที่ว่างบนเรือนล่างเลยทีเดียว และนี่ก็ถือว่าเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ชาวต่างชาติเลือกจะเดินทางมาที่พัทยา และในค่ำคืนนี้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบรอยสัก และนิยมสไตล์ที่ไม่ซ้ำใคร กระบี่มือหนึ่งขอเชิญมารู้จักชายวัย 35 ปี ชัยพฤกษ์จำปาราช หรือคนที่นี่รู้จักกันในนาม Apple Ink Studio Apple Ink Studio ก็เป็นชื่อร้านของพี่ Apple ซึ่งเปิดอยู่ที่ Walking Street เมืองพัทยามากว่า 8 ปีแล้วครับ ด้วยความที่ชื่นชอบในศิลปะการสักเป็นชีวิตจิตใจ จึงฝึกฝนและพัฒนามาเป็นช่างสักจนถึงปัจจุบัน ที่สำคัญตลอดการทำอาชีพนี้ Apple Ink Studio ไปกวาดรางวัลการสักมาแล้วจากทั่วโลก เพราะนอกจากจะมีพี่ Apple เป็นหัวหน้าทีมในการสักขั้นเทพแล้ว ที่นี่ยังมีช่างสักฝีมือดีอยู่ถึงอีก 3 คน โดยแต่ละคนจะมีความถนัดและสไตล์การสักที่แตกต่างกันไว้คอยให้บริการลูกค้า ดูสิครับ ทั้งลูกค้าชาวไทยและชาวต่างชาติเข้ามาใช้บริการไม่ขาดสายเลยทีเดียว แต่ไม่ใช่ว่ามาแล้วจะทำได้เลยนะครับ ต้องแอบกระซิบเลยครับว่า คิวยาวมาก
จุดเด่นของงานผมก็คือว่างานของผมเนี่ยจะเป็นงานสไตล์ Old School นะฮะ ที่ว่าใช้เส้นที่หนักแน่นแล้วก็โทนสีที่ค่อนข้างจะสดใส เวลาดูภาพเนี่ยฮะมันจะดูแล้วมันจะรู้สึกสบายตาจะรู้สึกเคลียร์คำว่า Old School เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าโรงเรียนเก่าหรืออะไรนะครับมันหมายถึงว่าความเป็นดั้งเดิมหรือว่าสิ่งที่ว่ามันเก่าๆวัฒนธรรมเก่าแก่ของอารยธรรมในช่วงนั้นนะครับ
พูดไปอาจจะนึกไม่ออก นี่แหละครับ ผลงานของเขาไม่ว่าจะเป็นภาพสิ่งมีชีวิต หรือไม่มีชีวิตล้วนแล้วแต่สุดยอดทั้งนั้นครับ แต่ผลงานชิ้นเด็ดที่เรียกเสียงฮือฮาก็คือชิ้นนี้ครับ ทั้งเหมือนจริง เนียนจริง และมีมิติจริงๆครับ และวันนี้พี่แอปเปิลจะมาโชว์ลีลาการสร้างสรรค์ผลงานแบบ Old School ให้เราได้ชมกันแบบจะๆโดยมีคุณเอสให้เกียรติมาเป็นแบบครับ
อยากได้ อะไรที่มันเป็นชีวิตของผมทั้งหมด เป็นคนนครปฐมเล่นดนตรี ชอบรถอะไรเงี้ยครับ ก็จะให้ ทางร้านลองออกแบบให้ผมหน่อย
ครับเป็นคนนครปฐม จุดเด่นของ นครปฐมผมใช้องค์พระปฐมเจดีย์นี่คุณเอสพอที่จะชอบไหมครับ
ได้ครับได้
อ๋อได้นะฮะเพราะผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่มันบอกเราได้ค่อนข้างชัดเจน ผมอยากให้องค์พระปฐมเจดีย์เนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับเพื่อชี้ชัดว่า คุณเอสเนี่ยเป็นคนนครปฐมการที่ว่าคุณเอสชอบตกแต่งรถยนต์เนี่ยผมจะใช้ ล้อ อย่างเดียวเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของ รถยนต์ คิดว่าเป็นอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเส้นมาตัดทีหลังตรงนี้ใส่โลโก้โทเบียสลงไป
แบบที่ถูกสร้างสรรค์ออกมาเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวของชีวิตคุณเอส นี่แค่ดูแบบนะครับ ยังรู้สึกถึงการผสมผสานกันอย่างลงตัว ชักอยากจะเห็นตอนผลงานชิ้นนี้เสร็จซะแล้วล่ะครับ
ฝีเข็มที่เป็นซางๆอะครับ มันจะไม่เนียนเหมือนกับ พวกงานทั่วไปอย่างเงี้ยครับ ถ้างานอื่นเขาต้องการความ smooth ความเนียน อันนี้จะเป็นเงาสากๆบ่งบอกถึงความดั้งเดิมความเก่าของอารยธรรมยุคแรกๆเงี้ย วัฒนธรรมยุคแรก
ก่อนที่จะเริ่มสักก็ต้องเตรียมเครื่องสักให้พร้อม โดยพี่แอปเปิลจะเน้นใช้เครื่องสักแบบคอย ซึ่งเป็นแบบดั้งเดิม สามารถปรับแต่งฝีเข็มได้ตามต้องการ ขณะเดียวกัน ก็จะต้องเตรียมผิวของผู้ที่จะสัก ต้องบอกว่าความสะอาดเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ และเมื่อผิวพร้อมก็ร่างสัดส่วนคร่าวๆกันก่อน และตอนนี้คุณแอปเปิลเริ่มจุ่มสีแล้วครับ เริ่มต้นด้วยสีดำเพื่อวาดลายเส้นให้ชัดเจน อย่างที่บอกในตอนต้นครับว่า งาน Old School เป็นงานที่ต้องดูดั้งเดิม เก่าๆ และลายเส้นที่ออกมาจะต้องชัด หนักแน่น เรียกได้ว่าขั้นตอนนี้ต้องใส่ใจและระมัดระวังเป็นพิเศษครับ แล้วดูนะครับพี่แอปเปิลแกลงน้ำหนักมือได้อย่างสอดคล้องกับความแรงของเครื่อง เพื่อให้สีที่พ่นออกมานั้นมีมิติอย่างที่ต้องการ ซึ่งขั้นตอนนี้ก็จะต้องระมัดระวังอีกเช่นกันครับ เพราะสีที่เลอะบนกระดาษอาจจะลบออกได้ แต่สีที่เขียนลงบนผิวของมนุษย์นั้น ไม่ง่ายที่จะลบเลยนะครับ แค่เพียงไม่ถึง 2 ชั่วโมง ก็ได้ลายเส้นที่มีความโดดเด่น คมชัด และมีมิติออกมาแล้วครับ แต่เห็นแบบนี้ต้องถือว่ายังไม่สมบูรณ์ พี่แอปเปิลไล่พื้นด้วยสีดำจนเสร็จไปอีกหนึ่งชั้นครับ จากนั้นก็เริ่มบรรเลงบนชั้นที่ 3 ซึ่งเป็นชั้นสุดท้าย ชั้นนี้ถือเป็นการทดสอบจิตใจ และความอดทนของคุณเอสครับ เพราะถ้าคนที่ชื่นชอบในการสักจะทราบดีว่า ในการถมสีที่จะต้องขยี้เนื้อสีลงไปนั้น มันเจ็บสักแค่ไหน ว่าแล้วพี่แอปเปิลก็ละเลงครับ สีแรกที่ใช้คือสีม่วง หลักการถมสีของงานโอ s คูล ต้องไล่ลงจากสีที่เข้มที่สุด ไปจนถึงสีที่อ่อนที่สุด และตอนนี้ดูสีหน้าของคุณเอสสิครับ ผมบรรยายไม่ถูกจริงๆครับว่าแกรู้สึกยังไง และเมื่อผ่านไป 15 นาที การลงสีในจุดต่างๆก็เสร็จสิ้น กลายเป็นลวดลายที่ถูกสร้างสรรค์ผ่านจินตนาการ จนออกมาเป็นผลงานชิ้นโบแดงอีกชิ้น เป็นยังไงบ้างครับคุณเอส
สำหรับรอยสักวันนี้นะครับที่ตั้งใจไว้มาคุยกับทางร้านไว้ก็พอใจตามที่ต้องการเลยครับสุดยอดจริงๆครับ
นี่แหละครับ ผลงานการถ่ายทอดเรื่องราว ความเป็นตัวตนของคุณเอส กับคนที่เป็นมือเบสในวงดนตรี ผสมผสานความชื่นชอบรถเป็นส่วนตัว พร้อมกับภาพถิ่นฐานเดิมที่เป็นคนนครปฐมและเมื่อรวมกับช่อมะกอกที่มีความหมายถึงความสำเร็จแล้ว โอ้โห ความหมายดีและลงตัวมากๆครับ
ผมว่าภูมิใจครับ รู้สึกดีกับ สิ่งที่มันตอบโจทย์ในชีวิตเราได้อะฮะ เรารู้สึกว่าเราเวลาทำงานเราก็ผ่อนคลาย เราก็สบายๆอะครับไม่ได้ไปเร่งรีบอะไรแบบมากมายอย่างเงี้ยครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งพอเวลาทำงานออกไปเสร็จลูกค้าพอใจเขาดีใจเราก็รู้สึกดีใจไปด้วยครับ
ความสำเร็จในชีวิต ไม่จำเป็นจะต้องมีเงินมากมาย แต่มันคือการได้ทำงานที่รักและมีความสุขไปกับการทำงานทุกวัน นี่แหละครับ บทสรุปของผู้ชายคนนี้ชัยพฤกษ์จำปาราชจาก Apple Inc. Studio
โอ้ยตัวเฮียคะทำอะไรคะไม่สนใจเลยเนียนมากเลยไม่ดูรายการที่ดีที่สุดในโลกได้ยังไงน้องไม่ปลื้มนะคะ
ไอรายการที่ดีที่สุดในโลกของเราเนี่ยนะตัวเฮียก็ดูอยู่แล้วไงแต่ที่กำลังดูอยู่นี่ครับคุณผู้ชมครับคือลวดลายของลายสักครับกะว่าจะเป็น
อ๋อ ค่ะ
reference ให้คุณแอปเปิลเขาดูไงพอเห็นฝีไม้ลายมือเขาแล้วนี่ชอบมากๆเลยนะทั้งเนียนนะสวยงามนะและอย่างกับทะลุออกมาจากแผ่นหลังแบบนี้นะโดนครับ
โดนเลยใช่ไหมคะ
พูดได้คำเดียวว่าโดนฮะ
โดนเลยแล้วที่บอกล่ะคะว่าอยากจะสักกลางหลังไงจำได้ไหม
ใช่กลางหลัง
สักกลางหลังทีนี้เนี่ยคุณแอปเปิลเขาคิวยาวต้องรีบจองสรุปเดี๋ยวจะต้องบอกทีมงานละสรุปเอาลายอะไรเร็วรีบเลย
แน่นอน ลายนี้เลยเปียะกลางหลังเลยนะ
ค่ะ
นกอินทรีครับสยายปีกฮะแล้วร้องแควกแควกแอย่างนี้ด้วย นี่ แต่ขนาดเท่านี้ฮะ เท่าเหรียญ10 บาท แปะกลางหลังไว้อย่างนี้
เท่าเหรียญ10 แปะกลางหลังเดี๋ยวไอ้เมื่อกี้อยู่ไหนนะเนี่ย
เออ นี่ไงนกอินทรีไง
นี่ นกอินทรีใช่ไหม
นี่เสือ
เหรียญ10ยังเล็กกว่านี่เลยโอ๊ย
อ้าว สยายปีกอย่างนี้เลย
ไม่ใจเลยแล้วไหนบอกจะโอสคูโอสคูจิตใจป๊อตมากเลยไม่คุยกับตัวเฮียแล้ว
ร้องแควกแควกด้วย
ช่วงหน้าปิดท้ายโดยที่สุดของความสามารถจากบาร์เทนเดอร์ซุปเปอร์แชมป์ทั้งควงขึ้นตรงหน้า หรือไขว้มาหลัง พร้อมชมความมหัศจรรย์โยนพร้อมกัน 3-4 ขวด เพื่อเพิ่มอรรถรสความมันให้เครื่องดื่มของคุณ มีรสชาติละมุนลิ้นกว่าเดิม
กระบี่มือหนึ่ง